สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเจ้าทุกคนเจ้า มาเจ้า มากิ๋นกั๋น ลาบเลือด ใผบ่กิ๋นน้องก็ขอสุมาเต๊อะเด้อ มาเจ้า คนตี้กิ๋นเฮาก็มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ลำๆ ขนาดเลยเจ้า แซ่บ ซื้อเขามาเหรอเจ้า มาเขาเสียขมหน่อยนึ่ง คนมันมักเนาะ มาเจ้า ลำขนาด ใส่ตับเจ้า กำใหญ่ๆ เลยเจ้า ใช่ <coughs> กิ๋นกับผักแว่น คนไทยเปิ้นฮ้องใบบัวบกเอ้ยเจ้า บ้านน้องเรียกว่าผักแว่นเด้อ อุ๊ยเอา อุ๊ยเอาเลยเนาะ เปิ้นฮ้องว่าอุ๊ยเอาหรือกุ้ยเอา คนอะหยังอู้ไปอู้มาก็งงตั๋วเก่า สุดยอดเลยค่ะ ยำ ข้าวนึ่งก็ติดมือ สุดยอดเลยเจ้า กระเทียม เจ้านี้ซื้อตรงหน้าปากซอยเข้าบ้านพักนะเจ้า ตรงตากสินซอย 9 ปั๊มน้ำมัน ลำลำ ในกรุงเทพฯ นี่อาหารอีสานนี่นักขนาดเจ้า มีทุกซอกทุกซอยอะ ลาบ โล่ ก้อย น้ำตก มีนัก ร้านตำส้มนักเจ้าในกรุงเทพฯ อะ แต่กับข้าวเหนือนี่หายากเจ้า บ่ค่อยมี อยากให้กิ๋นกับข้าวเหนือนี่ แทบจะหาบ่เจอเลยเจ้า นี่จะมีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์เลยเจ้า จะมีเจ้าคนเหนือมาขายอยู่เจ้านึ่ง ต้องไปซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ <coughs> ทำกิ๋นเองก็บ่ค่อยลำเหมือนเขาทำเจ้า <laughs> ได้แหมอย่างนึ่งก็คือ เรื่องของเวลาการทำงานเจ้า เลิกงานค่ำ นี่ตี้น้องกิ๋นข้าวอยู่นี่ก็เกือบ 3 ทุ่มนะเจ้าทุกคนเจ้า เลิกงานค่ำ เลิกงานดึก ถ้ากลับมาแล้วมาทำกับข้าวแหมก็ กว่าจะได้กิ๋นก็คงจะเที่ยงคืนตี 1 อะเจ้า แต่แม่เจ๊าก็ต้องไปทำงานเร็วเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ทำเจ้า ทางโซนตี้น้องอยู่นี่มันก็บ่ค่อยมีอาหารบ้านๆ ของบ้านๆ ขายอะ ของบ้านๆ เฮาแบบเห็ดเผาะ เห็ดอย่างตี้จะบ่มีเจ้า ถ้าเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าน่ะมีเจ้า มันบ่เหมือนตลาดต่างจังหวัดเฮาเนาะ เขาก็จะไปเน้นกั๋นของตี้ว่าชาวบ้านไปหาจากป่ามาเนี่ย แล้วก็มาขาย แต่ในของกรุงเทพฯ นี่ส่วนใหญ่เขาจะเน้นของคนภาคกลาง คนตี้เขากิ๋นแก่นเนาะ เอาคนหมู่มาก คนตี้เขาอยู่ทางนี้ ลำขนาดเจ้า ปี้น้องเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวกับคนกิ๋นลำกิ๋นแซ่บ มากิ๋นข้าวกับคนกิ๋นลำกิ๋นแซ่บนี่จึงลำกู้อย่าง แซ่บกู้อย่างเจ้า กิ๋นลำกิ๋นแซ่บ แซ่บกู้อย่าง <laughs> อู้ไปอู้มางงเนาะ ข้าวนึ่งก็ติดมือ จะใดก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องนะเจ้า จะใดนั้นก็ฝากเพจกิ๋นลำกิ๋นแซ่บด้วยเจ้า ขอบทุกคนตี้มาคอมเมนต์มารับชมเจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงเจ้า เฮงๆ รวยๆ เน่อ ขอบคุณเจ้า แล้วเฮามาปะกั๋นใหม่เนาะ